นี่ดีกว่าถ่ายบุญทิ้งไก่นี่ดีกว่า ถ่ายบุญทิ้งกับแป๊ดดีกว่าบุญทิ้งกับแป๊ดมันหวดกันแต่เมื่อวานแล้วไปแล้วไปแล้วไปเติมอีกหนึ่งแล้ว บินไม่ทันบินไม่ทันไม่รอเลย เปลี่ยนคู่มั่งเปลี่ยนคู่ มา มาแล้วมาแล้วมาแล้วก่อน ลงลง อยู่ไหนอีกวะ อ๋ออยู่นู่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยคู่นี้ไม่ลงเลยวะ มาเร็วมาเร็วคุณ กุลาพิก้ามาเร็ว กุลาพิก้าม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 า มามาไม่ต้องไปยุ่งกับเขาลูก ให้เขาบินไปสองตัว เขาบ้าแต่เมื่อวานแล้วคู่นี้ แปะกับบุญทิ้งแม่งหวดกันยับเลยว่ะต้น โอ้โหลมดีด้วย หอยัง
ตีสามอะไรเราตีห้าว่ะ
แต่รู้สึกว่าถ้าใช้มีเสือ เสือมา
พี่ชัดเลยดิ
มามามาแปดเร็วเร็ว มามาพาน้องลงลูก มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามา พอพอพอ คุณทิ้งลงเก่งมาก โอ้โหมหาปลัยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว